วันนี้จะมาทดลองให้ดูโดยการเอาเยลลี่ลูกตาเนี่ย วี เอส ไฟ นี่ โอเคมามาดูตาแรกครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรกันแล้วนะครับคิดไม่ออกจริงๆนะครับใครคิดออกก็ช่วยแนะนำกันเข้ามาด้วยเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะลองกลับมาทำคลิปการทดลองกันบ้างนะครับวันนี้พี่นุก็ได้ไอเทมเด็ดไอเทมดังแล้วก็ไอเทมที่กำลังเป็นข่าวกันอยู่ตอนนี้นะครับนั่นก็คือนี่เลย นี่นะครับ โอ้ มันคือเยลลี่ลูกตาคือตอนนี้เยลลี่ลูกตาเนี่ยกำลังฮิตกันมากฮิตกันแล้วก็เป็นข่าวออกมาเตือนกันเยอะแยะเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวพี่นุบอกก่อนว่าไม่ได้มาโฆษณาให้ไปลองกินหรือลองชิมอะไรเพราะว่าตอนนี้มันมีกระแสหรือว่าข่าวเนี่ยว่าเป็นของจริงของปลอมสำหรับอันที่มันไม่มีอย.อะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันอันตรายอันนี้พี่นุก็ไม่รู้ว่าของจริงของปลอมด้วยแต่ว่าวันนี้จะมาทดลองให้ดูโดยการเอาเยลลี่ลูกตาเนี่ย วี เอส ไฟ ไฟ ตอนนี้พี่นุก็เตรียมแก๊สกระป๋องแล้วก็นี่เลย เป็นหัวหัวพ่นแก๊สนี่เลยครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองกันแต่ก่อนอื่นพี่นุจะลองชิมให้ดูก่อนเอาเป็นตาแดงแล้วกันคนจะเป็นตาแดงนะฮะอย่าไปสบตานะครับนี่
เขาให้แลบลิ้นใส่
เดี๋ยว แลบลิ้นใส่นะครับ <laughs> นี่นะฮะเดี๋ยวเราจะลองชิมแต่ก็เตือนอีกครั้งว่าท่านผู้ชมหรือว่าเด็กๆที่ดูเราไม่รู้ว่าของจริงของปลอมนะครับผู้ปกครองต้องตรวจให้ชัดเจนนะครับก่อนที่จะสั่งซื้อมานะครับนี่เรามาดูกันใกล้ๆไหมนี่ครับ เป็นลูกตาอย่างนี้นะลองดมก่อน กลิ่นหอม หอมสตรอเบอรี่ก็น่าจะเป็นเหมือนขนมสตรอเบอรี่อะไรทั่วไป นะ อืม เหมือนเยลลี่หนึบๆอร่อยไหมต้องแล้วแต่แต่ละคนพี่นุไม่รู้นะครับมันก็จะหวานๆนะสีเหลืองนี่น่าจะเป็นอีกรสชาติหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพี่นุลองแค่ลูกเดียวแล้วกันจุดประสงค์ของเราวันนี้ก็คือเอาไอ้เยลลี่ลูกตาเนี่ยมา วี เอส กับไฟให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นอะไรนะครับคลิปทดลองนี้กดไลค์ให้ด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปทดลองกัน ตอนนี้นะครับก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วตอนแรกเนี่ยจะใช้เตาตัวนี้นะครับในการเผามันแต่ว่าคิดไปคิดมาแล้วขี้เกียจก่อไฟนะครับแล้วควันเยอะด้วยก็เลยใช้ตัวนี้เลยง่ายกว่าก็สำหรับอันนี้อันนี้ก็ต้องขึ้นคำเตือนเหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นแบบอุปกรณ์ที่อันตรายเหมือนกันนะครับนี่สามารถทำให้ไฟไหม้ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเปลวไฟมันโดนเนื้อเนี่ยก็อาจจะแบบสุกได้เลยนะครับ ดูนะ โอเค โอเคเดี๋ยวเราปิดก่อนนะครับเดี๋ยวตรงนี้เราจะลองสักสามลูกก่อนแล้วกันนะครับต้องเอาออกก่อนเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเริ่มทดลองแล้วทุกคน มาดูครับ เดี๋ยวคือทำไมพี่นุถึงมาทำการทดลองอันนี้เดี๋ยวบอกก่อนคือเมื่อเช้าเปิดข่าวเจอไอเยลลี่ลูกตาเนี่ยอันของปลอมพอเจอไฟแล้วแบบมันแบบว่ามันไม่ยอมละลายเลยมันเป็นเหมือนกาวเหมือนอะไรที่แบบคือมันไม่ยอมไหม้อ่ะเดี๋ยวมาดูว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า อ่ะ พร้อมแล้วครับมามาดูตาแรกครับ อุ้ยไหม้เลยนะอันเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยอันนี้คืออันนี้มันไหม้เลยนะทุกคน มันเป็นน้ำตาลเลยใช่อันนี้ไหม้นะครับเอามาดูอันต่อไปนะครับ นี่นะครับ นี่นี่ โอ้มันจะเป็นแบบฟูๆอย่างนี้เลยนะครับละลายลงไปเลยทุกคน ติดไฟไหมเนี่ย ที่เหมือนมันจะฟูพองๆป่ะเห็นป่ะอ่าอย่างเงี้ยแปลว่ามันเป็นน้ำตาลทำไมไหม้อย่างเงี้ยกลิ่นน้ำตาลออกมาเลยเราลองลนมันไปเรื่อยๆแล้วนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเฮ้ยดูดิโหมันเดือดตอนนี้เดือด
เป็นกลิ่นน้ำตาลไหม้นะตอนเนี้ย
ใช่มันเป็นมันจะเป็นกลิ่นน้ำตาลไหมมันไม่ติดไฟนะเฮ้ยคนละแบบกับที่เห็นในข่าวนะแต่ก็ไม่รู้ของจริงของปลอมอะไรเป็นยังไงหรอกแต่สภาพเนี้ยที่รู้คือน้ำตาลเดี๋ยวเราลองลูกต่อไป ดูนะครับ มันเจอความร้อนเราเริ่มไหลย้อยลงไปข้างล่างนะครับดูนะครับนี่นะครับมันเยิ้มลงไปนะครับ
แต่มันไม่ติดไฟนะ
อ่ามันไม่ติดไฟเลยคือไหม้ลักษณะของน้ำตาลนะเนาะ
อืมใช่เหมือนเผาน้ำตาล
อืม
ข้างล่างมันคล้ายๆเหมือนแบบนมข้นเลยอ่ะ
เหรอ
อืม
ตอนนี้ที่นึกออกมันคล้ายตังเมนะ ตังเมมันก็น้ำตาลเหมือนกันนะ
ใช่แต่ไอ้ที่ละลายแล้วอะมันดูน่ากินอยู่นะ
ไหนข้างล่างเหรอ
เนี่ยข้างล่างอ่ะ
อ่ามาดูดูดูตรงนี้ชัดครับนี่ โอเคมันน่าจะไม่ไปไหนแล้วล่ะ ตอนนี้นะครับพี่นุก็หยุดเผาก่อนนะครับแล้วเรามาดูสภาพมันนะครับอันนี้คือข้างบนนะข้างบนก็จะเละเลยโอ้โหเป็นแบบขี้เถ้าเลยนะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับ เราลองหันกลับมา โอ้โหมันเป็นอย่างนี้เลย น่าจะเหนียวเหนียวเหมือนตังเมก็น่าจะเป็นน้ำตาลนั่นแหละแล้วลองมาดูที่มันทนความร้อนไม่ไหวแล้วมันก็หยดลงมาครับนี่ โอ้อันนี้แบบเหลวเลยอะอย่างพี่หญิงบอกเหมือนเป็นนมข้นนะเนี่ยเหมือนเป็นนมข้นนี่นะครับ
อืม
เหนียว เหนียวแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวขอลองดมกลิ่นอันเนี้ย อันนี้เหม็นไหม้อยู่แล้วครับลองดมกลิ่นนี้นะครับ อันนี้ก็มีกลิ่นไม่ไหม้ติดเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ เหมือนชีสปะเหมือนชีสยืดเหมือนกันนะครับเนี่ยติดแล้วเอาไม่ออกเลยครับ เหนียวมากส่วนตรงนี้แห้งไปแล้วนะครับ จบไปแล้วสำหรับการทดลองเยลลี่ลูกตานะครับเป็นอย่างที่เห็นกันแล้วครับมาดูกันเอาเองนะครับส่วนใหญ่พี่นุว่าน่าจะเป็นน้ำตาลนะครับต่อไปเดี๋ยวพี่นุจะลองให้อีกอันนึงก็คือจะลองเอาไฟ วี เอส ไข่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะสุกหรือเปล่านะครับพี่นุพยายามจะลนให้มันสุก
น่าจะต้องใช้เวลา
ไม่แน่นะเพราะว่าความร้อนมันเร็ว
เฮ้ยไข่แตก
เฮ้ยมันจะแตกเหรอ
ก็น่ะแตกร้าวไปแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบาหน่อย อุ้ย อุ้ย จริงๆอันเนี้ยไอ้แก๊สเนี่ยเขาก็เอาไว้ทำมาให้มันสุกอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยสุกละ เด็กๆก็อย่าไปทดลองอันตรายอย่างนี้นะครับให้ดูอย่างเดียวพอนะครับสำหรับพี่นุก็เตรียม safety ไว้หมดแล้วนะครับก็คือมีอุปกรณ์ป้องกันไว้ทั้งหมดนะครับแล้วก็พี่นุก็โตแล้วนะครับเด็กๆก็ดูอย่างเดียวครับอยากให้ทดลองอะไรก็คอมเมนต์มาครับอย่าไปทำเองมันอันตรายครับเฮ้ยกลิ่นเหมือนโรตีว่ะเดี๋ยวจะเอาให้มันสุกเลย
ตอนนี้น่าจะเป็นแบบออนเซ็นอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้โห ปิดปิด ตอนนี้เหมือนมันจะไหลลงไปข้างล่างหมดแล้วอะ เดี๋ยว นี่ฮะก็เป็นเมนูไข่ที่คิดว่าคลิปมันน่าจะสั้นแล้วก็เอาไข่มาทำให้ดูไงเดี๋ยวเราจะลองกระเทาะแล้วอันนี้คือจะล้างออกไหมนี่ครับ โอ้เหนียวมันเหนียวเหมือนลักษณะหมักฝรั่งเนาะ เนี่ยของเยลลี่ลูกตา
อืม
เฮ้ยสุกอยู่นะ โอ้แต่ร้อนมากไม่มีไข่ละมีแต่น้ำละ น่าจะสุกไข่ขาวลองดูอ่าเฮ้ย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 ไข่แดงสุก
ลองกินไหม
กินมันก็กินได้นะเพราะว่ามันเป็นที่ประกอบอาหารไงมาเดี๋ยวลองชิมให้ดูเดี๋ยวเอาส้อมกัน มาเดี๋ยวมาลองชิมกันหน่อยอันนี้มันสุกนะทุกคนแล้วอันไออันนี้ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรนะถ้าเกิดว่าดำๆอย่างนี้อย่าไปกินนะครับ อ่า ไข่แดง อ่าเนี่ยครับพี่นุกินไข่ทุกวันอยู่แล้วนะครับ อืมมีซอสซะหน่อยจะดีมากเลยเออมันก็ทำให้สุกได้เว้ยแต่ว่ามันแตกไปก่อนถ้าเราค่อยๆบรรจงนี่อาจจะสุกนะ อืม โอเคคลิปนี้เป็นไงกี่นาทีแล้วน่าจะสั้นเกินไปนะครับเดี๋ยวเราจะลองโทรหาพี่เติ้ลกันสักหน่อยในกันครับ พี่เติ้ลก็กลับมากักตัวอยู่ที่โรงงานผลิตน้ำอ้อยนะครับน่าจะยุ่งๆกับธุรกิจอยู่นะครับก็มีหลายคนคิดถึงเนาะเดี๋ยวเราจะโทรลองถามไถ่สารทุกข์สุขดิบของพี่เติ้ลกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลเติ้ล
อ่า
เออทำอะไรวะ
ไม่ได้ทำอะไรกำลัง
ทำไมหอบเหนื่อยๆวะ
ทำบ้านอยู่
ทำอะไร
ขุดดิน
เราแล้วไปขุดทำไม
อ่ะ โอ้ธุรกิจหมื่นล้านอ่ะ
ฮะธุรกิจหมื่นล้านเลยเหรอ
เอ๊ะ
เออแล้วเรื่องนะเคลียร์กับตำรวจยัง
เรื่องไหนวะ
ก็เรื่องนั้นแหละ
ก็ไม่เห็นมันโทรอะไรมาอีกอะ
แล้วตำรวจโทรมาปะ
ไม่แล้ว
เออดีแล้วแล้วตอนนี้ทำอะไรวะ
ตอนเนี้ยเหรอ
เหมือนมึงหอบอะ
หอมที่ กำลังบูรณะปฏิสังขรณ์
อะไรวะยังทำไม่เสร็จอีกเหรอทำกี่วันแล้วเนี่ย
ไปทำไปเรื่อยอ่ะ
กักตัวเสร็จยังจบยัง
แล้ว
ใช่เหรอกี่วันแล้ว
ตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดอ่ะ
อ๋อยี่สิบเจ็ดมึงยังไม่หายเหนื่อยเลยเนี่ย
เหนื่อยดิขุดดิน
เมียมึงมาด้วยปะเนี่ย
มา
ขุดอะ
ขุด
ขุดด้วยเนี่ย
อืม
อ๋อ
อะไรวะ
สบายดีนะ
สบายดี
เออเออ
ทำอะไรปะเนี่ย
ไม่ทำอะไรกูก็โทรมาถามเฉยว่าเป็นยังไงแต่นี่แหละมึงไปขุดดินกับเมียมึงต่อเลย
เชี่ย
เออเออเออ
เออ
กูน่าจะขัดจังหวะขุดดินน่ะ นะฮะอาจารย์โทรไปผิดช่วงผิดเวลาหรือเปล่าไม่รู้นะครับโอเคสำหรับคนที่คิดถึงพี่เติ้ลก็นี้ก็อัปเดตข่าวข่าวของพี่เติ้ลให้ดูกันนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและอยากให้ทำคลิปอะไรก็พิมพ์แนะนำเข้ามาที่ใต้คลิปให้เยอะๆเลยนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไป